คุณต้องการไรกริงโก
What do you want, gringo?
คุณ มาทำไรที่นี่
What are you doing here?
คุณเคยได้ยิน
Have you heard?
ไหมว่ามีสงครามเกิดขึ้น
There's a war going on.
ฉันชื่อจอห์นมาสตัน
My name's John Marston.
ฉัน ถูกส่งมาที่นี่เพื่อรับ
Been sent here to retrieve a couple of men.
ผู้ชายสองคน
Can I speak to your commander?
ฉันขอพูดกับผู้บัญชาการของคุณได้ไหม
คุณต้องการ
You want to talk to my boss, gringo?
คุยกับ ทนายของฉันกริงโก
ฉันเดา
Yes.
เพราะฉันไม่ดี
Because I'm not good enough for you?
พร้อมรับคุณ
ไม่ครับ
No, sir.
คุณคิดว่าคุณดีกว่าฉัน
You think you're better than me?
คุณมาที่ประเทศของฉัน
You come to my country,
ประเทศเล็กๆที่ยากจนของฉัน
my poor little country,
และคุณคิดว่า
and you think you can be friends with the president?
คุณสามารถเป็น เพื่อนกับประธานาธิบดี
Oh, sir.
ท่าน ขอโทษนะครับ
I'm sorry, sir.
สิ่งต่างๆจะต้องออกมาผิด
Things must have come out wrong.
บางทีคุณสามารถช่วยฉันได้
Maybe you can help me.
คุณตักสิได้ผล
Sorry.
ผ่อนคลายโปรดพระเจ้าแข่งฉันผ่อนคลาย
Relax, amigo, relax. Hey, uh,
คุณแน่ใจได้ยังไง
Sure.
ที่ไหนสักแห่งระหว่างการ
Somewhere between a threatening stare and the soldiers armed to the teeth?
จ้องมองที่คุกคามและทหารติด อาวุธที่ฟัน
Yeah. Yeah, you had me.
คุณให้ฉัน
Welcome to Mexico, amigo!
ยินดีต้อนรับสู่เม็กซิโก amigo
Let's come eat, drink, and then we'll talk.
เรียกฉันว่าดุ แล้วเราจะคุยกัน
My name is Capitan Vicente de Santa.
ฉันชื่อคาร์ปงาน วิเซนเตเดอร์ซันตา
จอห์นมาสตัน
John Marston.
My country
ประเทศของคุณทิปบอร์ดจอห์นมาร์ส ตัน
is in pain, John Marston.
ปวด มาก
Terrible pain. The rebels have seized the people by the throat,
พวกกบฏได้ยึดประชาชนที่คอและทำลายวิถี
destroyed their way of life.
ฉันไม่ใช่นัก
I'm no politician, sir.
การเมือง
และฉันไม่มีกีฬาทหาร
And I am uh, no soldier, Tequila. But we are both beholden
แต่เราทั้งคู่ต่างก็ยึดมั่น
to our time.
ในเวลาของเรา
A brave man, perhaps you've heard of him.
ชายผู้กล้าหาญ บางที่คุณอาจเคยได้ยินเขาเลขานุการอแลนดา
Coronel Allende.
เขาพยายามรักษาความสงบเรียบร้อย
He's trying to preserve the order in our province,
ในจังหวัดของเรา เพื่อให้อารยธรรมของเรามีชีวิต
to keep our civilization alive.
เป็นเรื่องยาก
It is tough.
ผู้คนสับสนและมักแกว่งไปมา
The people are confused and usually swayed.
บาง ครั้งในการบริการของสิ่ง
Sometimes in the service of what is right,
ที่ถูกต้อง คุณต้อง
you gotta do terrible
ทำสิ่งที่น่ากลัว มัน ทำให้ใจฉันแตกสลาย
Breaks my heart.
I also
ฉันก็ไม่ใช่คนมีศีล ธรรม
am no moralist, sir.
I wish I enjoy your freedoms,
ฉันหวังว่า ฉันจะสนุกกับเสรีภาพของคุณ นายมาสตัน
Mister Marston.
I'm trying to find a man,
ฉันกำลังพยายามหาผู้ชายที่เป็นคนอเมริกัน
an American, an outlaw named Bill Williamson.
คนนอก กฎหมายชื่อบินวิลเลียมสัน ฉันเชื่อเขามาที่นี่เพื่อขอความคุ้มครอง
I believe he came here to seek protection from another outlaw named Javier Escuela.
จากอาชญากร คนอื่น ชื่อฮอวีเอเรสคูเอเลอร์
คุณไม่มากไปกว่าเรา
You're no moralist.
แต่คุณล่าพวกนอกกฎหมาย
Do you hunt outlaws?
ดังนั้นมันจะดูเหมือน
Seem.
คุณ ได้ยินอะไรจากคนเหล่านี้
You heard anything of these men?
ฉันเป็นรัฐบาลหรือสิ่ง
I am the governor.
ที่เหลืออยู่ของมัน
Or what is left of it. Outlaws
พวกนอก กฎหมายสังหารกันและกันพวกเขา
seek each other. They're possibly hiding with thieves and killers who pose as freedom fighters in the hills around here.
อาจซ่อนตัวอยู่กับขโมยและ นักฆ่าที่โพสท่าเป็นนักสู้ อิสระใน เนินเขาตรงนี้
They're united under one traitor named Abraham
พวกเขารวมกันเป็นหนึ่งภาย ใต้คนหยุดคนหนึ่งชื่ออปรัส
Reyes.
Where could I find this Reyes?
ฉันจะหาเรเยสนี้ได้ที่ไหน
ถ้าฉันรู้ว่าฉันตกอยู่ที่ไหนตามล่า
If I knew, I would be there,
เขาด้วยทุกสิ่งที่เป็นจริง
hunting him with everything that is true within me.
ในตัวฉันเร เยสพบคุณ
Reyes finds you.
ชอบอหิวาตกโรค
Like cholera. <laughs>
อะไร ประมาณนั้น
Something like that. But it's possible, though.
แต่มันเป็น ไปได้แม้ว่า
My men
คุณของฉันพยายามล่อให้เขาเข้าไป
are trying to lure him into a trap.
ในกับดัก บางทีคุณสามารถ
Possibly
นั่ง กับเรา
you could ride with us. And if everything goes
และถ้าทุกอย่างโอเค
okay, I'm sure the coronel will help you.
ฉันแน่ใจ ว่าคุณเอลจะช่วยคุณ
Okay.
เชี่ยแม่งชนแก้วยังไม่โดนเลย
ไปกันเถอะ
¡Vámonos!
คุณจะไป
Are you going to ride with me?
กับฉันไหม
โอเค ไปไปไป Let's go boy
Mar. Are you Caballito ni Tona?
ขึ้นมาเร็วๆดิเฮ้ย โอ้ เชี่ยไม่ขี่ที่ขี่ม้าไป ขี่เป็นรถไปเลย สุดเกิน ของจริงว่ะ
ตามฉันมาพวก
Follow me.
เรากำลังไปที่ชูปาราซา
We're heading to Chuparosa.
อุ้ยแม่งขับม้าอย่างเร็ว
คุณไม่ได้คาดหวังการ
You did not expect such a warm welcome from the Mexican army,
ต้อนรับที่อบอุ่น เช่นนี้ จาก กองทัพเม็กซิกันที่ฉันเห็น
I can see.
ฉันไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไร
I didn't know what to expect. I hadn't even crossed the border and I was
ฉันไม่ได้ข้ามชายแดน
ฉัน ถูกยิงที่คุณ
being shot at.
You will hear a lot of words like tyrant and oppression
ได้ยินคำ พูดมากมาย เมินทราชและการกดขี่ที่นี่คำพูดของชาวนา
here. Words that the peasants have been taught, but do not understand.
ได้รับการ สอนแต่ไม่เข้าใจคำที่ไร้
Meaningless words.
ความหมายกองทัพกำลังประสบ
The army is suffering
กับวิกฤตชื่อเสียง
uh, a crisis of reputation.
แม้ฉันเคยได้ยิน
Even I've heard about the colonel down here.
เกี่ยวกับพันเอกที่นี่
He's not famous for his compassion.
เขาไม่ ได้มีชื่อเสียงในเรื่องความเห็นอกเห็นใจของเขา
นี่คือประเด็นที่คุณ
This is the point.
ได้พบกับเอ
Have you met Coronel Allende?
คุณรู้จักเขาไหม
Do you know him? No. Like a papagayo?
เมินมลกาที่คุณ เพิ่งโกหก
He just repeat lies you heard.
ซ้ำๆที่คุณเดีย
Maybe.
บางทีโอเยนได้เป็น คนดี
Allende is a good man, a strong man.
คุณที่เองเอง
He carries the weight of a million problems on his shoulders.
ของปัญหาล้าน บนไหล่ของเขา
ฉันควรจะสงสารเขา
Am I supposed to pity him?
ไหม
You gringos are so quick to judge.
คุณกริงโกส เร็วมากที่จะตัดสิน คุณชอบพูด
You love to talk badly about other people because it makes you feel better about yourselves.
ไม่ดีเกี่ยว กับคนอื่นเพราะมันทำให้คุณ รู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง บางทีคุณควรมองเข้าไปในกระจก
Maybe you should look in the mirror.
คุณคือคนที่พูดถึงเรื่องนี้
You're the one talking about this, and I ain't here to make judgment on the way of your government.
และฉันไม่ได้มาที่นี่ เพื่อตัดสินในทางของรัฐบาลของคุณ
I've got enough problems with my own right now.
ตอนนี้ฉันมีปัญหา กับตัวเองมากพอ
นี่ไม่ใช่อาจารย์
This isn't America, Senor Marston.
โอโซของอเมริกา
We are too.
เรามีความเมตตาไม่ ดีต้องมีรูปแบบเกิด
Kindness must take a different form.
อะไรจะดีไปกว่า
What is better?
การดึงแขน
To put your arm around a hungry man or to feed him until he grows some food to eat?
ของคุณไปรอบๆชายหรือจะตีเขา จนกว่าเขาจะปลุกอ่านให้กิน
ฉันคิดว่าคุณต้องตอบคำถามนั้นด้วยตัวเอง
I think you need to answer that question yourself. Come on. Whoa.
สัตว์เหล่านี้ที่
Who are these outlaws you hunt?
คุณล่าคือใครบิล ลี่คาวบอยคนนี้และเพื่อนชาวเม็กซิกันของเขา
This Billy the cowboy and his Mexican friend.
Bill Williamson's a fella I used to know, and
บิลวิลสันเป็น ผู้ชายที่ฉันเคยรู้จัก และ
Javier Escuela, well, I knew him too.
โรงเรียนฮาเวียร์ ดีฉันก็รู้จักเขาเหมือนกัน
คุณหมายถึงอะไร
What do you mean?
คุณรู้ไหมผู้ชายคน
You know this man?
เรา
นี้
We was friends once.
เคยเป็นเพื่อน กันครั้งหนึ่ง
Part of a past I can't seem to get rid of.
ส่วนหนึ่งของอดีตที่ ฉันไม่สามารถกำจัดได้
The past is all that's real, my friend.
อดีตคือคำที่ เป็นสิ่งเพื่อนของฉันมัน ไม่สามารถลบได้นั่นคือปัญหาของ
It cannot be erased. That is the problem with the people here.
คนที่นี่ พวกเขา ใช้เวลามากเกินไปถึงอนาคตในจินตนาการ
They spend too much time dreaming about imaginary futures.
ฉันรู้ว่าฉันไม่
I know I can't change the past, but I'm sure gonna do something about the future.
สามารถเปลี่ยนอดีตได้ แต่ฉันแน่ใจ ว่าจะทำอะไรเกี่ยว กับอนาคต
อะไร ก็ตามที่ช่วยให้คุณ
Whatever helps you sleep at night, amigo.
นอนหลับในเวลากลางคืนประเทศของฉันเต็มไป
My country
ด้วยแรงงานชาวอเมริกัน
is full of American criminals, mostly in the service of the rebel pigs.
ส่วนใหญ่อยู่ในบริการ ของญาติ กฎหมาย
Mexico is an easy place for a man to lose himself,
เม็กซิโกเป็นสถานที่ที่ ง่ายสำหรับ ผู้ชายที่ตัดสินไม่ ว่าเขาจะอยากหลง
whether he wants to get lost
ทางหรือไม่
or not.
หวังว่า จะไม่ง่ายเกินไป
Hopefully not too easy. I ain't got much
พวกเขาไม่มีเวลามาก พอที่จะหาคนเหล่านี้
There must be a high price on their heads.
จะต้องมีราคาบน หัวของพวกเขา ราคาสูงสุดทำได้
The highest price.
ไหมเขาว่าราคาเท่าไหร่
Can I ask how much?
I'm not getting paid.
ฉันไม่ได้รับเงิน
It's
มันเป็นเรื่องยาวที่ฉันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำ
Story.
สิ่งนี้
Being made to do this.
ฉันจะไม่มีวันเข้าใจคุณชาวอเมริกัน
ฉันทั้งเรา
ไม่มีระบบกฎหมายในเม็กซิโก และเราไม่ทนต่อผู้คนที่คิดว่าพวกเขาสามารถวิ่งได้ด้วยตัวเองคุณกำลังทำอะไรอยู่
เออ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 กดผิด โอเคขึ้นใหม่
ไม่มีใครสนตัวตากัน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 
<laughs>
การกบฏนี้มันเป็นโรคมันกำลังฆ่าประเทศนี้
คนไม่มีสิทธิ์ที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง
ควาควา คุณไม่โยนความคิดโง่ๆมาที่ฉันคุณรู้อะไรเกี่ยวกับสิทธิ์ของชาวเม็กซิกัน
น้อยมากแค่พูด
Just saying there must be something behind this rebellion.
จะต้องมีบางสิ่งที่ อยู่เบื้องหลังการกบฏนี้
ฉันจะบอกคุณว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังสิ่งนั้นก็ การโกหกที่ไร้กาจชาวนันเงา และมันวอที่พวกเขาสามารถทำได้ใช้เวลาเพียงไม่กี่คนในการเคลื่อนย้ายหลายคน
บางทีพวกเขาอาจมีเพียงพอที่จะถูกเรียกว่าโง่
คุณกำลังพูดถึงสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ
ถ้าคุณถามฉันบางอย่างฉันจะให้คำตอบ
คุณเป็นนักปฏิวัติหรือไม่นั่นคือเหตุผลที่คุณมาที่นี่
ฉันเคยเป็น ฉันคิดว่า ในบิด ชนิดของทาง คิดว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ ถ้าฉันต่อสู้อย่างหนักพอ
เล่นอะไร
ฉันไม่รู้ บางทีนั่นอาจเป็นปัญหา
การปฏิวัติคือความเห็นแก่ตัวเสมอมันไม่มีอะไรนอกจากความโลภและอัตตาบุคคลทำให้ความต้องการของตนขึ้นอยู่เหนือความต้องการมันคือคนต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเมื่อพวกเขาไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงคืออะไร
คุณเป็นคนยากจนที่ถูกทุบตีมาตลอดชีวิต การเปลี่ยนแปลงใดๆจะดูดี
สิ่งที่คุณคิดว่าการโค่นล้มรัฐบาลกำลังจะทำให้คุณร่ำรวย
หากคุณไม่ได้ช่วยพวกเขา มันเป็นธรรมชาติเท่านั้น พวกเขาจะมองหาคนอื่นที่จะ
คุณเป็นนักประวัติเก่าที่เหนื่อย
คุณไร้เดียงสามารถ
คุณต้องการให้เราทำอะไรเดินไปรอบๆมอบเงินให้กับคนยากจนทุกคนในเม็กซิโก
ช่างเป็นความคิดที่แย่มาก
ก่อนอื่นพวกเขาต้องดูว่าทำไมพวกเขาถึงยากจนจากนั้นพวกเขาต้องออกไปทำงานแทนที่จะนั่งบนตู้เย็นของพวกเขาพูดถึงภาพ
ผู้ชายคนนี้ที่เรากำลังมองหาคือใคร ผู้นำของพวกกบฏ
แดกชังเอสเขาเป็นคนทรยศคนโกหกคนขี้ขลาดและคนเบาเป็นโรที่ไม่ได้ทำอะไรเลยฉันเคยที่ฉันดูเมื่อตรงนี้มากขึ้นกว่าที่ฉันเคยทำสำหรับนั้นที่น่าสน
นั่นเป็นภาพที่ดี
เข้ามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยผู้ชายที่เกิดในเพลซิทอนใครแกล้งทอกสู้เพื่อคนจนเขาใช้ประโยชน์จากคนง่ายและติดใจที่ปน
เขาต้องบอกคนอื่นถึงสิ่งที่พวกเขาอยากได้ยิน
นับมันเขาคือสิ่งที่ไอ้บ้านั้นทำคือยืนอยู่เป็นระเบียบเปล่าซึ่งมันยากที่จะทำสัญญาที่คุณไม่สามารถรักษาได้
ใช้เวลามากกว่า สองสาม สัญญาในการสร้างกองทัพ
เรเยสไม่ต้องการพลังอะไรอีกแล้วเขาไม่สนใจใครนอกจากตัวเขาเองเขาพร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งเพื่อนร่วมชาติของฉันได้ทักสู้และได้เพียงเพื่อจะได้ยินคนตะโกนชื่อเขา มันไม่ใช่สำหรับตอนนี้คุณพร้อมหรือยัง
พร้อมสำหรับสิ่งที่เราจะล่อ
พวกกบฏให้เป็นกับดักมีรถไฟกอกตากบนซ่าเราจะพามันไปพวกเขาจะคิดว่ามันเป็นรถไฟสเปนไม่มีสบิงบนมัน
ฉลาดมาก
เราต้องโยนนูดกอกตากลงให้สิ่งที่พวกเขาสามารถปฏิเสธได้มาบนรถไฟกำลังรออยู่
โอเคพวก ไปเลย let's go ได้เวลาฮีโร่แล้ว
Follow me.
Go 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 ไปเลย ไปเลย ได้เวลาช่วยรถไฟแล้ว
มีเครื่องดื่มของคุณที่เราต้องพาไปที่คาสมาดรากาดาคุณพร้อมที่จะดูว่ากองทัพที่ทิ้งทำงานอย่างไร
¡Los rebeldes! ¡Abren fuego!
โอเค เปิดก่อนได้เปรียบ มาดิ ไอ้ลวง ลวงไปดี หมวกหาย หมวกฟางลูฟี่
คุณบ้าอยู่บนม้าของคุณหรือไม่
เฮ้ยไอ้นี่จะหนี ไอ้หลุดออกมายิงเลย ฉุบ ของจริง <laughs> มาดิ นี่ หนึ่ง สองตัว อุ้ย ไม่ตายนะ อุ้ย ล่วงหนึ่ง ไอ้นี่มันหนังเหนียวว่ะนี่ ล่วง อุ้ย โอ้ มีคนปาระเบิดด้วยเหรอ อืม อืม เจ็บเจ็บ
และเราฆ่าเพื่อประโยชน์ของพระเจ้า
ไอ้ล่วง มาดิ ไอ้นี่วิ่ง วิ่งมา วิ่งมาล่วง อุ้ย หนังเหนียวอ่ะ มาดิ
ที่นั้นพวกเขามีค่าใช้จ่าย
อุ้ย ไอ้นี่ปาระเบิด มาดิ ให้ตัวละเม็ดเลย สุดไงเจอจอน
อะไร
ดูไอบา
อุ้ยแม่งลงมาอย่างเยอะ มาดิคุยกับเราตะม่วงไปดิไอ้หนุ่ม อุ้ยหนังเหนียวจัด มาดิ เออยิงโดนรถไฟชิบหายละ รถไฟไฟไหม้นี่ยุ่งเลยนะ มาดิวะไอ้โจร อุ้ยไม่เป็นไรวะ อันนี้มันถึกจัดไอ้ยิงสวนไปทีร่วง อุ้ยโคตรเดือดเลย
ทำไมคุณถึงนิ่งมาที่จะ
ฉันยิงพวกโจร
ไหนว่าโจร อุ้ยนึกว่าโจรที่ไหนได้เพื่อนตัวเอง <laughs> เกือบแล้วไอ้หนุ่ม อืมโจรไปไหนหมดว่า อย่าบอกนะไปเข้าอุโมงค์นี่เจอระเบิดชิบหายเลยนะ เรารู้
เรามีสองวิธีในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้
อุ้ย โจรดักยิงมาดิ อุ้ย ล่วงตกม้าไปดิ โคตรอย่างเดือด อุ้ยนี่ไอ้นี่มันยืนยิงโด่งๆล่วง <laughs> เหี้ยแม่ง
มีมากกว่านั้นมาจากทางทิศตะวันออก
ไหนวะ อุ้ย นี่ ให้ตัวละเม็ดไปเลย อืม ไหน นี่ ตัวละเม็ดกลับมา
ทำไม
อุ้ยแม่งถึกจัด แม่งมันไม่เป็นไรด้วยนะ นี่ล่วง เม็ดเดียว <laughs> น่าจะใส่ชุดเกราะมา อุ้ย มาดิ ล่วง มาล่วงนี่หว่า อุ้ย ไอ้อุ้ยอุ้ยโอ้ กำลังจะว่าถึก โดนสองเม็ดล่วงเลย เม็ดเดียวไม่ล่วงด้วยนะประเด็นถึกจัด <laughs> อุ้ยอันนี้ไม่วิ่งตามนี่
คุณคือคนที่ดีสุด
นี่
คุณเป็นคนที่แย่ที่สุดของพวกเขา
มันควรต่อไป
ล่วง ไปเฝ้ารัดมะม่วงเถอะไอ้หนุ่ม อืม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  ไหนว่าไอ้โจรทางซ้ายมันอยู่ไหน โอเค
เราทำมันพวกเขากำลังไทยกลับ
ปล่อยมันไปเถอะ โอเคเราได้เวลาพักผ่อนแล้ว เราต้องไปดื่มชาหน่อยนะ เราหิวชาแล้วขอพักกินชาแป๊บนึง โอเคไอ้หนุ่มนี่มาต้อนรับอย่างดีว่ะ สุดยอด
ใช่ที่เฟิร์ดทำสิ่งที่ดีสำหรับเม็กซิโกในวันนี้ และชาวกินดินแดงต้องดีเป็นอย่างยิ่ง
เฮ้ย ไอ้นี่แม่งใครวะ เฮ้ย เฮ้ย มีโจรมาดัก อุ้ย ไอ้นี่แม่ง เอาทีเผลอเลย <laughs> โจรเอ้ย แทงแล้วหนีนี่หว่า
พวกกบฏกำลังขโมยรถไฟ
ยืนขึ้นขี้เกียจฉันกำลังดีมาสตัน คุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง
อะไร
คุณต้องออกไปที่นั่นและหยุดรถไฟก่อนที่มันจะข้ามสะพานยืนขึ้นสไลด์คุณก็เช่นกันและกลับไปที่นั่น
เกิดอะไรขึ้นกับคน
พระเจ้าของฉันลุกขึ้นทันที
โอเค เราก็จะไปตามล่าโจรมาปล้นรถไฟเราไปกันนะครับทุกคน อุ้ย โจรไม่อย่างเยอะ อุ้ย เจอดักดักยิงนี่หนึ่งตัว สองตัว สาม นี่ เจ็บ อุ้ย ไอ้นี่แม่งไม่ร่วงว่ะ มาดิ สองเม็ด ร่วงไม่ร่วงให้มันรู้ไป ไอ้นี่แม่งนั่ง นั่งอยู่ตรงนี้ อุ้ย ร่วง อุ้ย แม่งไม่เป็นไร แม่งโคตรถึก ตึก ตึก ตึง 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 นี่ร่วง เฮ้ย ไอ้นี่แม่งยิงดักยิงตรงท้ายรถไฟ เดี๋ยวขอพักกระสุนแบบ นี่ร่วง เจอ เจอจอน เจอจอน เชี่ยแม่งรถไฟก็ไปเร็วจัด ม้าก็จะหมดด้วยนะประเด็น โอเค เราต้องตามให้มันทันละทุกคน เดี๋ยวรถไฟจะตกสะพานนี่ยุ่งเลยนะ อุ้ย รถไฟไม่ไปเร็วจัด เกิน ม้าก็เหนื่อยด้วยเอง อุ้ย ไม่ทันแล้ว อุ้ย ม้าเหนื่อย จอนก็เจ็บ เจ็บด้วยนะประเด็น อุ้ย รถไฟแม่งยิ่งเร็ว ยิ่งขึ้นเขา ม้ายิ่งวิ่งช้า ชิบหายละ อุ้ย แม่เจ้า อุ้ย ไอ้นี่ศพตก ร่วง <laughs> หนักรถไฟ <laughs> อุ้ย ไม่กอด จะถึงสะพานหักแล้วสุดท้ายละ จอน เจ้าต้องวิ่งไวกว่านี้อีกนะ ม้าเลิฟของข้า เรียบร้อย อุ้ย สะพานระเบิด เกือบไม่ทัน เชี่ย แม่ง อุ้ย เกือบ เกือบ เกือบบรรลัยแล้วล่ะมึง จอน เกือบแล้ว เกือบ อุ้ย เออ จึก จอนว่าต้องไปดูหน่อยละว่าข้างล่างมันมีอะไรบ้าง โว้ เชี่ยแม่ง เละเลย What the fuck เกือบช่วยไหมล่ะจอน โอเค ภารกิจช่วยรถไฟแล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค บาย